มาทำ sourdough กินกับเนยใสอินเดียกันนะฮะทุกคนวันนี้นี่ขนมปังที่เอกาถืออยู่นี่เป็นขนมปังที่เอกาทำเองเลยเนาะนี่ เป็น sourdough ทรงน้องเม่นนะฮะเอกาไม่รู้จะทำเป็นทรงอะไรเนาะก็เนื้อสัมผัสก็อย่างที่เห็นเลยนะครับมีความปรุงปรังปรุงปรังแข็งนอกเหนียวอ่ากรอบนอกเหนียวในนะฮะเพื่อนๆนี่เราก็เริ่มจากการทำ sourdough starter นะฮะจริงๆใช้แป้งกับน้ำเปล่านะฮะแค่นี้ก็ได้แล้วใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะฮะทิ้งไว้หนึ่งคืนเนาะปิดฝาหลวมๆนะฮะ แต่ว่าพอดีเอกามียีสต์เหลือนิดนึงนะฮะก็เลยมาใส่ดีกว่าเนาะดีกว่าไปทิ้งนะฮะมันเริ่มจะเก่าๆแล้วเอกาก็เลยทำให้มันมีความสดใหม่เนาะจากนั้นก็เอาไป เก็บไว้นะฮะภาชนะนี่คือลวกแล้วนะเพื่อนๆเนาะนี่ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้ววันหลังเราก็มาทำนะฮะเอกาได้สูตรนี้มาจากน้องคนหนึ่งที่อยู่ใน TikTok นะฮะเอกาติดตามน้องเขาอยู่เนาะเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ขอนแก่นนะเพื่อนๆเปิดร้านขายเบเกอรี่นะฮะ สนุกมากเลย เราก็ใช้แป้งสาลีแป้งขนมปังเนาะ ตรายานอวกาศนะฮะ แล้วก็ทำเป็นวงจากนั้นเราก็ใส่ Sourdough Starter น้องก็จะมีกลิ่นของก็หอมนะเพื่อนๆแต่ถ้าทิ้งไว้นานก็จะเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์นะฮะเอกาก็เลยเติมให้อาหารน้องไปเป็นแป้งและน้ำตาลนิดนึง จากนั้นก็ใส่น้ำตาลเพื่อให้เป็นอาหารของน้องอีกนะฮะ แล้วก็คนของแห้งให้เข้ากันจากนั้นเติมน้ำลงไป น้ำเป็นน้ำสะอาดมากๆเนาะเป็นน้ำขวดนะฮะเดี๋ยวก็คนลงไปจากนั้นพอปั้นได้เนาะเราก็เอามือโคเลโคเลเลยนะเพื่อนๆจากนั้นปั้นเป็นก้อนทิ้งไว้ ไม่ต้องทาน้ำมันนะฮะวันนี้จะไม่ทาน้ำมันเนาะนี่ก็ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิร้อนๆอุ่นๆน้องเขาก็จะฟูขึ้นมานิดนึงมดก็ขึ้นนิดนึงนะเพื่อนๆหาอะไรปิดไว้นะฮะผิวน้องจะได้ไม่แห้งจากนั้นเอามา นวดอีกครั้งหนึ่งนะฮะให้เขามีความเนียนขึ้นนี้อันนี้ครั้งที่สอง จากนั้นเราไปเก็บไว้อีกภาชนะฟูขึ้นมาอีกแล้วฮะเพื่อนๆจากนั้นเราก็มาตัดแต่งทรงเปลี่ยนภาชนะอีกแล้ว แล้วก็ยังอบไม่ได้เนาะเอาไปขึ้นฟูอีกรอบหนึ่งจากนั้น warm เตาอบระหว่างนี้เรา warm เตาอบนี้ขึ้นมานิดนึงฮะ warm เสร็จแล้วปุ๊บเราก็อบเลยนะฮะ ประมาณสองร้อยองศากะเอานะฮะเวลาอย่าลืมเอาน้ำใส่แก้วแล้วก็ใส่ด้วยนะน้ำใส่ภาชนะที่เป็น น้ำใส่ถ้วยอ่ะให้เขามีไอน้ำด้วยนะฮะนี่ลักษณะก็อย่างนี้เลยเพื่อนๆเขาก็จะมีความเหนียวแข็งนอกกรอบนอกเหนียวในนะฮะอารมณ์ประมาณขนมปังฝรั่งเศสหรือ baguette นะฮะกาชอบกินแบบนี้ไม่ชอบแบบใส่นมใส่ไข่มันนุ่มเกินไปมันหอมหวานเกินไปนะฮะ นี่กินแบบนี้ ทานเนยถั่วหรือ ทานเนยใสอินเดียนะฮะ กลิ่นหอมมากนะฮะเพื่อนๆแค่นี้เองไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะฮะควันแบบขโมงโฉงเฉงหอมกรุ่นจากเตาเลยนะฮะ แล้วก็เอามาสไลด์สไลด์ก็ไม่ได้สวยมากอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช้เลื่อยเนาะแต่น้องเขาจะมีความเด้งนะฮะชอบเนื้อสัมผัสเขามากเลยเพื่อนๆนี่เราก็จะมาทานกับเนยใสอินเดียนะฮะของ Amul นะฮะที่เราเพิ่งซื้อมาเพิ่งมารีวิวรีวิวไปนะฮะ นี่หอมมากเลย อ่าเขาก็จะมีความยืดเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้นะฮะเพื่อน เอาไปอบต่อก็ได้เวลาเราหั่นเนาะเอกาชอบเอาไปอบต่อนี่ทานเนยยี่ห้อนี้หอมมากเลยเพื่อนๆดูในรีวิวเขาบอกว่าสีเขียวกระป๋องสีเขียวน่าทานมากเอายังไงลองไปทำกันดูนะฮะเพื่อนวันนี้ไปแล้วฮะบาย